แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม ตอนเย็นๆยังอยู่ในช่วงเลขเดลต้าอยู่นะครับผม คลิปนี้จะเป็นการเดลต้าเลขรหัสสามหกเก้านะเลขเดินรหัสอ่ะตามชมไม่เสียเวลา นะครับผม เราสักห้าหกนาทีนะอ่ะฟังคำเตือนกันสักก่อนนะครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองนะ อ่ะเรามาดูเลขเดลต้ากันเป็นยังไงนะฮะ สีไหนดีสีแดงอ่ะสีนี้นะฮะ อ่ะเดลต้า สามเดลต้านะเขียนต่อกันลงมาอย่างนี้นะ เดลต้าคือรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะอ่ะ ใส่ตัวนี้ลงไปนะหกห้าก็เอาที่หลักหน่วยห้ามานะใส่มุมนี้ก่อนนะ ห้าอะไรนะห้าหกนะฮะ ห้าแปดนะ หนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์นะฮะอ่าใส่มาอย่างนี้นะ ห้าอ่าต่อไปเรียงจากห้านับเพิ่มเป็นหกนะหกเก้า สองห้าแปดหนึ่ง ต่อไปหกก็เจ็ด เจ็ดศูนย์ สามหก เก้าสองนะอ่ะ ก็ได้เดลต้ามาแล้วก็จะจับแล้วครับผม หลักหน่วยหลักสิบกันแต่ละหลักจะมาแบบไหนนะ อ่าผมเขียนสิบหน่วยไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะสอนอสอนอ อ่าสอ นอก่อน หลักหน่วยนะประจำงวดจะมีหนึ่งสองเจ็ดแปดสามสี่ หลักสิบนะสอ เก้าศูนย์ห้าหกนะฮะ อ่าเรามา mark ไว้ว่าห้าหกจะต้องตำแหน่งไหนบ้างนะฮะ mark ไว้เลยนะฮะ เก้าศูนย์ห้าหก เก้าหกอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ติดสอนะห้าอยู่ตรงนี้นะ เก้าศูนย์ห้าหกศูนย์อยู่ตรงนี้อ่าจับ มุมนี้มามุมนี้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 แต่ตรงนี้มีหกเก้าอยู่ด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นตัวเทียบกับตัวนี้นะอ่ะ จับให้ชมนะ แต่ละรหัสจะได้ตัวไหน ตัวนี้เอาไว้เทียบแต่ผมจะจับให้ดูแค่สองตัวนะ เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ห้าไปเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์ไม่มี หนึ่งสี่มีนะฮะ ตรงนี้จะได้ที่ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าสี่นะฮะ ห้าตัวเดียวนะตัวนี้หกกับเก้าสองตัวนะ ก็จะได้ที่ หนึ่งแปดสองห้าขาดห้านะมีแต่หนึ่งแปดสอง นี่หนึ่งสองแปดนะขาดห้า ก็จะได้ที่หกห้า เอาขาดห้าก็ได้หกสองเนี่ยหกสอง หกแปดหกหนึ่ง อืมเก้าสอง เก้าแปดเก้าหนึ่งอ่าตัวนี้มันจะมาตัดสินเพื่อนนะฮะ หกอยู่มุมนี้ไปมุมไหนหนึ่งสองเจ็ดแปดสามสี่ หกเจ็ด หกสอง หกเก้าไม่มีนะ หกเก้าเก้ามุมนี้มาตัวไหน เก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าสามเก้าหก มีเก้าศูนย์อ่ามีเก้าเจ็ดกับเก้าหก เก้าเก้าหกไม่มีนะฮะ เก้าเจ็ดกับเก้าสาม อ่า ไอตัวตัดสินไม่จะชนกันนะ หกเจ็ดหกสองเห็นไหม หกสองชนกันเลยนะ อ่าเรามาดูงวดนี้ จะมาตัวไหนนะ อ่าทำสามเหลี่ยมลงไปหนึ่ง สอง สาม ใส่ตัวเลข เก้าหกสอง นี่สองนะ ใส่ที่สองห้านะ แปดหนึ่งสี่เจ็ด นับเรียงเลยจากสองก็เป็นสาม สามหก เก้าสอง ห้าแปดตรงนี้นะ อ่าต่อไป สี่เจ็ด ศูนย์สาม หกเก้า อ่าเรามาดูแต่ละตัวนะอ่าวางหลักสิบหลักหน่วยให้หน่อย สอสอสอ หลักหน่วยนอนะตัวไหนไอ้มัน คนละสีหน่อยมันเดี๋ยวจะ กินกันนะ หลักหน่วยนะ แปดเก้าสี่ห้าศูนย์หนึ่ง หลักสิบนะหกเจ็ดสองสามสอ อ่าเราเรา mark ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ อยู่ตรงนี้นะสอง หกเจ็ดสองสามสามหกติด สองสามหกเจ็ดนี่หลักสิบนะ พอ mark ไว้แล้วก็จับเลยนะ นี่จับทีละเดลต้านะ จะได้ตัวไหนบ้างตามชม สีน้ำเงินนะ สอง สี่เจ็ดแปดหนึ่งมีไหมมีแปดหนึ่งนะกับสี่นะ สองสี่ สองแปดสองหนึ่ง สามหกห้าแปดเก้าสองมีไหมห้าแปดเก้าสอง ขาดแต่สองนะห้าแปดเก้ามีนะ สามห้าสามแปดสามเก้า หกห้าหกแปดหกเก้า อ่ามาดูมุมนี้นะจะตัดสินกันนะ อ่ามีหลักสิบสามกับหกอยู่มุมนี้นะคนละมุมกันเลยสามกับหกเจ็ดอ่า ถ้าเจ็ดมาเอาเจ็ดไหนเจ็ดหกเก้าศูนย์สาม มีแต่เจ็ดเก้ามีแต่เจ็ดเก้า กับเจ็ดศูนย์นะ เจ็ดเก้ากับเจ็ดศูนย์ อ่าเราจับหกลองดูนะหกตัวนี้สามหกมันมายืนมุมนี้นะ หกสี่ได้เลย หกสามไม่ได้หกศูนย์ได้ หกสี่หกศูนย์ อ่าหลักสาม หกเก้าสี่เจ็ดสามหกเก้าสี่เจ็ด มีเก้ามีสี่นะ สามเก้าสามสี่ เรามาดูชุดตัดสินชนกันนะ ชนกันนะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยวันนี้ก็ มาที่ร้านจุดบริการหวย เอ็น สาม เอ็น หก ที่อำเภอเพชรล่ะครับผม จัดซื้อจัดหาไปแล้วทดลองไปแล้วนะเอาศูนย์สามเก้า มีไหมศูนย์สามเก้า สามแปดสามเก้าสี่สามเก้าสองสามเก้า ห้า อ่าฝั่งนี้นะสี่สามเก้าสองสามเก้าเก้าสามแปดหกสามแปด นะครับผม
เหลือประตูทาปานนันบ่นั่ง สิบห้าดิ ฮะ
ทางร้านก็บริการดีมากนะครับผม บริการวิธี
แม่นชุดสองใบ
เข้าเป๋าตังแล้วก็ วิธีจ่ายเงินที่ G Wallet พอจ่ายเงินเข้าที่ G Wallet ไว้แล้ว ก็สามารถนำมาจ่ายที่เป๋าตังได้เลยนะฉบับละยี่สิบยี่สิบอันนี้เป็นฉบับละแปดสิบนะหวย เอ็น หกนะครับผม ที่อำเภอเพนของเรานะถ้าหากว่า ใครได้ชมคลิปนี้นะต้องการ ซื้อหวย เอ็น สาม ของรัฐบาล ก็ให้มาที่ ร้าน ขายหวย เอ็น สาม เลยครับอยู่ตรงไหนเขาเรียกว่าตรงไหน
เกษตรเพนค่ะ
ตรง ฮะ
เกษตรเพนร้าน
อ่าตรง
ข้างร้านหมอสมชาย
ตรงเกษตรเพนนะคงรู้จักนะข้างหมอสมชายนะ ถ้ามองไปทางด้านโน้นก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะเดินประมาณสัก สามสิบเมตรนี่แหละนะแล้วก็ แถวตลาดสดนะ แถวธนาคารก็ว่าได้นะสามสิบเมตรห่างจากธนาคาร นะเกษตรเพนร้านหมอสมชาย อ่ะใครไม่รู้จุดนะประชาชนทั่วไปยังไม่รู้จุดก็ให้มาที่จุดนี้เลยนะครับผม ก็มีคนมาถามไถ่กันเยอะนะ เอาบอกคุณแม่หวย เอ็น สาม
ยังจ้ะ
ศูนย์สามเก้าคุณพ่อ
ขายผ่านแอปเป๋าตังค์เลยจ้า
อ่าสำหรับคนบริการก็ บริการดีดีครับประทับใจ นะ เราไม่รู้จุดไหนท่านก็จะพาทำปั๊บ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 อ่านำเงินเข้า G Wallet จากนำเงินเข้าเสร็จ จ่าย เข้าสู่ สลากของฉันนะฮะเสร็จ ทางด้านโน้นเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ครับผม ตรงนี้ก็ เบสคอมนะร้านเบสคอม
อันเติมเขาอันนั้นของเขาเลยจ้ะเอาเงินเติมเขาเป๋าตังไว้แล้วก็
ร้านขายผัก ปลอด สารพิษนะคินนี่คอฟฟี่ช็อปนะ
ต้องเอาไล่หนูไว้
ก็มีผู้เข้ามาบริการนะ มาถามหา เอ็น สาม กันนะ
แล้วเอาไล่หนูไว้
ขณะที่ผมถ่ายทำ
แม่แม่ต้องแม่หูวิธีแคปอยู่ด้วยเนาะ จ้าลูก เอาจ้ะ ใส่ คิว อาร์ code เลย
เปิดเป๋าตังไว้แล้วนะ นี่จะจะ เอาเงินเข้า G Wallet เข้าไปนะ
สติ๊กเกอร์หัวแล้วจ้ะ
ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับผม ความรู้สึกของผมที่มาทดลองดูก็รู้สึกว่าง่ายนิดเดียวนะ เเพราะว่าเจ้าของร้านให้ความร่วมมือในการแนะนำวิธี การซื้อ
รับ
การขายนะแล้วก็ลงตัวเลข ขอบคุณมากนะครับผมเจ้าของร้านนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่อวยพรให้ได้แล้ว
ขอให้ถูกรางวัลพิเศษใหญ่ๆค่ะ
ขอบคุณมากครับผมจะได้บริการ
ค่ะ
เหลืออีกหลายวันนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
เหลืออีกอยู่ประมาณ เก้าวัน
เนียนค่ะ
เก้าวัน ทางร้านขายไปได้ กี่ใบแล้วครับ
โอ้หลายอยู่เด้อจ้า
รวมๆ ถึงร้อยไหม
ร้อยกว่าแล้ว
หรือเกิน
เกินแล้วค่ะร้อยกว่าแล้ว
เกิน คาดว่า จะถึง หมื่นใบไหม
ถึงแล้วเนาะ
<laughs> คาดว่าจุดขายที่นี่นะ
คนเอาเพื่อนเล่นหวย
ตั้งเป้าไว้หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นใบนะมีอยู่จุดเดียวที่บริการ คนอำเภอเพนซื้อหวยดีเนาะ เออ ก็มีหลายท่านนะจะมาสนับสนุน อ่าเงินอุดหนุนประเทศนะฮะ นำไป จัดซื้อจัดหาและ พัฒนาประเทศได้นะฮะ
เลยจ้า
อ่ะติดตามที่ช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับ อำลาพาจากเท่านี้นะครับผม ไปแล้วไปแล้ว